สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่จะแจกให้กับประชาชน ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะคะ ซึ่งที่ปรึกษานายกพูดชัดกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จะได้ใช้เดือนกันยายน หกเจ็ด ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ มาฟังรายละเอียดกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ นายพิชัยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวตอนหนึ่งในการร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อ นานาทักษะกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เป้าหมายการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้ความท้าทาย และก็พลวัตที่เปลี่ยนแปลงไปของประเทศนะคะ ซึ่งจัดโดยคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจ การเงินและการคลังค่ะ วุฒิสภาร่วมกับคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภา และคณะกรรมการวิชาการของวุฒิสภาค่ะ ซึ่งทางด้านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวว่าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี้นะคะ มีหลายอย่างที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปก็อย่างเช่นการให้สิทธิประชาชน ห้าสิบหก ล้านคน เพราะหลายฝ่ายเห็นว่าไม่ควรแจกคนรวย เพราะการเงินนะคะ คนรวยไม่ได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจ เนื่องจากคนรวยจะเอาเงินในส่วนนี้ทดแทนค่าใช้จ่ายแล้วก็เก็บเงินของตัวเองไว้แทน แต่ให้คนที่พอที่มีจะสามารถไปใช้หนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รวยตามที่เขากล่าวนะคะ ดังนั้นตัวเลขประชาชนที่ได้รับสิทธิ์จะเหลือแค่ สี่สิบ ล้านกว่าคนนะคะ ซึ่งไม่รวมผู้ที่ไม่ลงทะเบียนอีก เชื่อว่าโครงการดังกล่าวจะใช้เงินจากงบประมาณ แต่คงไม่ถึง ห้าแสนล้านบาทนะคะ โดยผ่านการอนุมัติจากสภา ซึ่งงบประมาณดังกล่าวจะมีความล่าช้า ไม่น่าจะทันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ แต่จะสามารถใช้ได้ในช่วงเดือนกันยายนแทน อันนี้นายพิชัยได้กล่าวนะคะ ซึ่งก็ได้กล่าวต่อนะคะว่าขณะเดียวกันน่าจะมีการเร่งดำเนินการงบประมาณในปี หกแปด ไปด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและก็แล้วเสร็จให้ทันเวลาที่ใกล้เคียงใกล้เคียง ส่วนเงื่อนไขที่จะใช้เงินในในระยะ สี่ กิโลเมตรนั้นนะคะ คงไม่มีแล้วจะแต่จะให้อยู่ในเขตอำเภอ ก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไม่เป็นไปตามคาดที่ประชาชนคาดหวังไว้เลยนะคะ และก็ไม่เป็นไปตามคาดที่ตอนรัฐบาลชุดนี้หาเสียงไว้นะคะ ยังไงก็ดูความคืบหน้าต่อไปนะคะสำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทว่าจะได้วันไหนกันแน่ ใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ได้ในในตอนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูต่อไปค่ะ ต้นปีหน้าน่าจะมีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะ